สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ากษาปณ์เมืองสยามมาพบกับพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับลุงป้าน้าอาด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านที่กำลังรับชมช่องของกษาปณ์เมืองสยามนะครับ วันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็นำเอาเหรียญที่มีราคาการประเมินสูงนะครับอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสมสำหรับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในปัจจุบันเรายังหาได้ในระบบหมุนเวียนนะครับทุกๆท่าน เหรียญปีพ.ศ.นี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามและก็มีราคาสูงด้วยนะครับ เราไปที่ข้อมูลของเหรียญ เหรียญ 10 บาทเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญ 10 บาท ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุยภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชอีกด้านหนึ่งระบุรัชกาลที่ 9 นะครับนี่คือความสวยงามด้านหน้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดมีเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ มีเหรียญปีพ.ศ.นี้ก็อยากจะให้ดูแลรักษานะครับดูแลรักษาสภาพต่างๆของเหรียญนะครับความสวยงามให้คงอยู่การทำความสะอาดนะครับพี่น้อง ก็คือหัวใจหลักของการสะสมถ้าเกิดว่าเหรียญของท่าน มีความสกปรกนะครับ มีความสกปรกเลอะ คราบไคลนะครับมือของเรานี้มันมีกรดเกลือด้วยนะครับพี่น้องกรดเกลือต่างๆน้ำมันต่างๆที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของผิวโลหะ นะครับสำคัญเลยการ หยิบจับนะครับการหยิบจับหลังการหยิบจับขอให้มีการล้างทำความสะอาดนะครับโดยวิธีใดก็ได้ขอให้ไม่ใช่กรดที่มันกัดเนื้อผิวของเหรียญ นะครับ วิธีใดก็ได้ที่ไม่ใช่การขัดจนผิวเหรียญเสียหายหรือว่าการกัดกร่อนของกรดนะครับกรดที่ มีผลต่อ โลหะ พวกนี้นะครับต้องมีการทำความสะอาด ส่วนลักษณะของเหรียญนะครับลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปแล้วเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนที่มีการผลิต ของชนิดราคา10 บาทนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีเหรียญลักษณะ2สีนั่นก็คือ2ชิ้นนะครับการปั๊ม2ชิ้น นะครับ การปั๊ม2ชิ้นโอกาสที่จะ ผิดปกตินั้นมีเท่าตัวนะครับโอกาสที่จะผิดปกตินั้นมีเท่าตัวแต่ความผิดปกตินั้นจะมีมากหรือมีน้อยก็เท่านั้นเองนะครับส่วนท่านใดนะครับชอบเก็บในเหรียญที่ ผิดปกตินะครับก็สามารถหาได้ในเหรียญชนิดราคา10 บาท ส่วนเหรียญชนิดราคา5 บาทนั้นคงจะหาได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับเหรียญที่ผิดปกติวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบด้านหลังนะครับกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวราราม นะครับเป็นรูปของพระปรางหรือว่าวัดแจ้งนะครับ อดีตการนั้นมีความเป็นมาและก็มีการเล่าสืบต่อกันมานะครับน่าท่องเที่ยวนะครับน่าศึกษาสำหรับประวัติศาสตร์ไทยนะครับ ด้านบนนี้นะครับ4จุดก็จะเป็นอักษรเบลนะครับอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกราคาว่า10นะครับก็คือ10นั่นแหละนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับด้านล่างนั้นก็จะมีตัวเลข10ไทยและก็10ฮินดูอาราบิกโดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างตัวเลขนะครับแล้วก็ ประเทศไทย ปีพ.ศ.ที่จัดทำเหรียญว่าพ.ศ. 2542 นะครับเหรียญนี้นะครับปีพ.ศ.นี้ถ้าพี่น้องท่านใดมีเทียบเท่า UNC หรือว่าเหรียญ UNC ก็คงจะเป็นวาสนาที่ดีเลยนะครับถือได้ว่าเป็นวาสนานะครับ การที่เรามีเหรียญสะสมปีที่หายากนะครับปีที่หายากและมีราคาการประเมินสูงนะครับมีเพียงแค่ไม่กี่เหรียญในประเทศไทยเรานะครับ ที่ยังมีอยู่ในกระเป๋าของผู้คนนะครับการเก็บสะสมนั่นเองนะครับส่วนที่มันหลุดล่วงหล่นหายไปตามพื้นดินหรือว่า หล่นหายตามห้วยหนองคลองบึงต่างๆก็ไม่รู้ว่ามันไปกี่เหรียญนะครับแต่ส่วนที่อยู่ใน มือของนักสะสมคงไม่ถึง1ล้านเหรียญเป็นแน่นะครับไม่มีนะครับคงมีไม่ถึงนะครับมีไม่ถึง1ล้านเหรียญแน่นอน สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2542 นะครับการผลิตของเขาผลิตออกมา 1,300,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ 1,300,000 เหรียญนะครับคนไทยทั้งประเทศนะครับใครบ้างล่ะที่มีเห็นในเพื่อนเพจต่างๆที่เป็น คนต่างประเทศนะครับเช่นประเทศลาวเมียนมานะครับมาเลเซียหรือสิงคโปร์นะครับเขาก็ยังมีเก็บสะสมเหรียญปีพ.ศ.นี้ดังนั้นคงไม่แปลกนะครับที่จะหาเหรียญปีพ.ศ.นี้ยากในประเทศไทยเรานะครับแต่ก็ยังมีให้ ซื้อแลกเปลี่ยนนะครับในตลาดนักสะสมบ้านเรานะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าใครอยู่ในแวดวงเหรียญสะสมก็จะเห็น นำออกมาขายประมูลกันแลกเปลี่ยนกันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับแต่นอกวงนั้นก็จะเงียบนะครับใครไม่มีความรู้ก็ใครไม่มีลู่ทางก็คงจะหาได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับนี่คือสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2542 ยอดการประเมินราคา UNC นั้น600 บาทเลยทีเดียวนะครับไม่ธรรมดานะครับ600 บาทเมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญเพียงแค่10 บาทวันนี้600ปีหน้า ปีต่อๆไปนะครับ เมื่อเหรียญพวกนี้หมด หดหายไปในระบบเหรียญรุ่นใหม่ๆออกมานะครับหลายๆคนก็จะกลับมาถามหาเหรียญเหล่านี้ว่ามีไหมถึงตอนนั้นราคานี้คงไม่มีให้ท่านได้สะสมอีกต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ